ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต1เป็นหน่วยงานต้นแบบที่รับผิดชอบด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของลูกหลานชาวหนองบัวลำพูโดยตรง มีวิสัยทัศน์ดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต1เป็นองค์กรมาตรฐานชั้นนำต้นแบบ พร้อมให้บริการผู้เรียน มีคุณภาพมาตรฐานการศึกษาสู่สากลในศตวรรษที่ 21 ประกอบด้วย 3 อำเภอ มีจำนวนโรงเรียน 197 โรง ครูและบุคลากร 2,089 คน นักเรียน 23,766 คน บริหารจัดการโดยใช้ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นฐาน โดยการนำของนายสวัสดิ์แสงขัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต1และทีมบริหาร ขับเคลื่อนผ่านอัปเดตโมเดล ที่เสริมสร้างความเข้มแข็งแก่บุคลากร เพื่อส่งต่อคุณภาพสู่ผู้เรียน ภายใต้กรอบนโยบาย กายภาพดีมีคุณภาพสูง ที่มุ่งเน้นให้ทุกโรงเรียน น่าดู น่าอยู่ น่าเรียนและปลอดภัย โรงเรียนหนองบัววิทยายน หนองวารีแหล่งล่า ชันชูชูกอ บัว หน่อขาวชมพูบ่มกล้า วิทยา สัพพกูรู สารก่อยืนยง ยน อย่างลงรากล่า แน่แท้สืบนาน โรงเรียนหนองบัววิทยายน เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัดหนองบัวลำพู ได้รับการอนุมัติให้ตั้งขึ้น เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2456 เริ่มแรก อาศัยพื้นที่วัดมหาชัยเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียน โดยใช้ศาลาการประเรียนของวัดเป็นอาคารเรียนชั่วคราว มีพระล้วนทิติปัญโย เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 1,727 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 92 คน มีนายมงกุฎจำนงนิตดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 4 คน ได้แก่ นายอำนวยเพชรโก รองผู้อำนวยการฝ่ายงานวิชาการ นางสาวนีรวรรณพลเสน รองผู้อำนวยการฝ่ายงานการเงินและงบประมาณ นายวัชรพงศ์ศรีดำรง รองผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารบุคคล และนายคณิตกำลังทวี รองผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนหนองบัววิทยายน เป็นองค์กรชั้นนำมาตรฐาน นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนา นายมงกุฎจำนงนิต และทีมบริหาร มีแนวทางการบริหารจัดการโรงเรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมกับเครือข่าย ทั้งในและต่างประเทศ การจัดการเรียนการสอนเน้นการพัฒนาที่ 3H ได้แก่ พัฒนาด้านความรู้หรือ Head พัฒนาด้านเจตคติหรือ Heart และพัฒนาทักษะด้านต่างๆ หรือ Hand ของผู้เรียนตามแนวทาง 3 วิได้แก่ วินัย วิชาการ และวิชาชีพ ที่จะปลูกฝังตามสัดส่วนต่างๆ อย่างเหมาะสม ตามกลไกของ 6P โมเดล ได้แก่ Purpose กำหนดวัตถุประสงค์ Participation การมีส่วนร่วม Plan การวางแผน Practice นำสู่การปฏิบัติ Performance Appraisal PA การประเมินผลการปฏิบัติงาน และ Perfect สู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยนำนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อเป้าหมาย ความเป็นเลิศและความมั่นคงของชีวิต ในการดำเนินงานของโรงเรียน ในการดำเนินงานตามแบบข้อตกลง PA1 ประจำปีงบประมาณ 2567 นั้น นายมงกุฎจำนงนิตได้ดำเนินงานและรายงานผลที่เกิดขึ้นดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง นายมงกุฎจำนงนิตมีภาระงานตามที่กคศ.กำหนดจำนวน 7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยแบ่งเป็นสังเกตการสอนและสะท้อนผล 2 ชั่วโมง เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 2 ชั่วโมง นิเทศการสอน 2 ชั่วโมง และอบรมผู้เรียน 1 ชั่วโมง ทั้งนี้การดำเนินงานพบว่ามีผลงานเป็นที่น่าพอใจ และเป็นไปตามตัวชี้วัดที่กำหนดทุกตัวของการประเมินภายนอกรอบที่ 5 ของสมศ.ประจำปี 2567 ส่วนที่ 2 การดำเนินงานตามข้อตกลงในประเด็นท้าทาย นายมงกุฎจำนงนิตได้นำเสนอประเด็นท้าทายเรื่อง การยกระดับโรงเรียนคุณภาพสู่ความเป็นเลิศ ตามแนวทาง 3 วิ วินัย วิชาการ วิชาชีพ โดยแบ่งเป็น 3 ประเด็นย่อยดังนี้ ประเด็นท้าทายที่ 1 เรื่องการพัฒนารูปแบบการเสริมสร้างวินัยในตนเองของผู้เรียน โรงเรียนมีสัดส่วนในการพัฒนา 3 วิ โดยในเรื่องของวินัยนั้น โรงเรียนเน้นการสร้างวินัยในตนเองของผู้เรียน ระดับปฐมวัย เป็นสัดส่วน80%ของกิจกรรมที่เรียนทั้งหมด ที่เหลือ20%เน้นเรื่องวิชาการ เพื่อส่งต่อระดับที่สูงขึ้น กิจกรรมที่ดำเนินงาน ได้แก่ กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมหลักสูตร กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมการเล่นอิสระ และการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน ผ่านเครือข่ายผู้ปกครองของหลักการเลี้ยงลูกช่วยกัน ผลการดำเนินงานพบว่า 1. ผู้เรียนได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2. ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเอง และต่องานที่ได้รับมอบหมาย เช่น งานที่โรงเรียนและการบ้านที่ครูให้ มีการดำเนินการอย่างเรียบร้อย ถูกต้อง การเคารพตนเองและผู้อื่น การมีจิตอาสาช่วยเพื่อน เช่น การบริการอาหารกลางวัน ช่วยทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณเขตรับผิดชอบ ตลอดทั้งการอ่านออกเขียนได้เป็นเบื้องต้น เพื่อเตรียมตัวในการคัดเลือกเข้าห้องเรียนพิเศษในระดับที่สูงขึ้น 3. โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบการศึกษาปฐมวัยของเขตพื้นที่การศึกษา มีหน่วยงานอื่นมาศึกษาดูงาน เพื่อเป็นแบบอย่างและเป็นไปตามมาตรฐานของสมศรอบที่ 5 ทุกตัวชี้วัด ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่อง การปรับกระบวนการเรียนรู้สู่ Active Learning ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน หรือ Lesson Study โรงเรียนมีสัดส่วนในการพัฒนา 3 วิ โดยในเรื่องของวิชาการนั้น โรงเรียนมุ่งเป้าสู่ความสำเร็จและความเป็นเลิศของผู้เรียน ระดับประถมศึกษา เป็นสัดส่วน60%ของกิจกรรมทั้งหมด และ40%ยังคงเน้นเรื่องวินัย กิจกรรมที่ดำเนินงาน ได้แก่ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักการ Active Learning โดยเน้นเพื่อนคู่คิด มิตรช่วยทำ ในการวางแผนการออกแบบการเรียนรู้ของครู ทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองสู่ความเป็นเลิศได้ตามศักยภาพ ผลการดำเนินงานพบว่า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. สอบได้คะแนนสูงสุดรายการ PCS HS Science Mathematics Test 2023 PCS HS SMT 2023 วิชาวิทยาศาสตร์ของเขตตรวจราชการที่ 10 จำนวน 1 คน รางวัลเหรียญทอง Gold Medal Certificate among Upper Elementary School Thailand English Skills Evaluation Test TSET 2023 ของสถาบันทางภาษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จำนวน 3 คน เหรียญเงิน 1 คน และเหรียญทองแดง 1 คน 3. รางวัลเหรียญทอง รายการ GSEC Junior Star จำนวน 1 คน เหรียญเงิน 4 คน และเหรียญทองแดง 4 คน 4. รางวัลเหรียญทอง Gold Medal Certificate among Grade 6 Ordinary and Intensive English Program IEP Thailand English Speech Contest TESC 2023 ของสถาบันทางภาษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 5. รางวัลเหรียญทองแดง วิชาวิทยาศาสตร์ โครงการประเมินพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ที่เด็ก ประจำปี 2566 6. รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 43 เหรียญ แบ่งเป็นรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ จำนวน 19 รายการ และเหรียญทอง 26 รายการ 7. การสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2566 ได้คะแนนเต็มร้อย วิชาภาษาอังกฤษ จำนวน 3 คน วิชาคณิตศาสตร์ 3 คน และได้ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ 1 คน 8. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สอบ NT คะแนนเต็ม 100 จำนวน 16 คน เป็นวิชาคณิตศาสตร์ 7 คน วิชาภาษาไทย 8 คน โดยมีนักเรียนได้ 100 ทั้ง 2 วิชาจำนวน 1 คน 9. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สอบ RT คะแนนเต็ม 100 จำนวน 17 คน 10. นักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยม คะแนนสูงสุดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และคะแนนเท่ากับระดับประเทศ วิชาวิทยาศาสตร์ ในรายการ USEC Genius Star 3 ประจำปี 2567 11. นักเรียนสอบระดับนานาชาติได้จำนวน 18 คน 12. นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันคณิตคิดเร็ว รุ่นอายุ 7 ปีระดับประเทศ 1 คน และกำลังเตรียมตัวแข่งขันในระดับนานาชาติ 12. นักเรียนสามารถสอบเข้าเรียนต่อในโรงเรียนยอดนิยม โดยสอบได้อันดับที่ 1 ห้องเรียนปกติ และสอบได้ห้องเรียนโครงการพิเศษ ของโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และสามารถสอบเข้าเรียนต่อในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงอื่น ๆ อาทิ โรงเรียนดอนบอสโกวิทยา โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เป็นต้น ประเด็นท้าทายที่ 3 เร รื่องการยกระดับทักษะชีวิตผู้เรียนผ่านประสบการณ์จริงทางวิชาชีพ โรงเรียนมีสัดส่วนในการพัฒนา 3 วิ โดยในเรื่องของวิชาชีพนั้น โรงเรียนมุ่งเป้าสู่ความมั่นคงของชีวิตผู้เรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นสัดส่วน70%ของกิจกรรมทั้งหมด โดย30%ยังคงเน้นเรื่องวินัย40%เน้นเรื่องวิชาการ และ30%เน้นในเรื่องของวิชาชีพ โดยกิจกรรมที่ดำเนินงาน ได้แก่ การพัฒนาด้านศิลปะ ดนตรี กีฬาและอาชีพ โดยมุ่งหวังการทำงานให้หลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ และไม่ได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ผลการดำเนินงานด้านศิลปะดนตรี โรงเรียนประสบผลสำเร็จดังนี้ 1. ชนะเลิศรายการแข่งขันทักษะวิชาการด้านดนตรี และศิลปะ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2. โรงเรียนมีวงดนตรีที่สามารถรับงานแสดงในเวทีต่างๆ ได้ โดยมีวง The Kid Band ซึ่งเป็นวงของเด็กเล็ก และวง The Lotus Band สำหรับเด็กโต ผลการดำเนินงานด้านกีฬา โรงเรียนประสบผลสำเร็จดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเทควันโด รายการอีสานพรีเมียร์ลีก สนามที่ 5 ที่จังหวัดเลย ประเภทสปีดคิก รุ่นอายุ 7-8 ปีชาย G1 และ G2 2. รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม และคะแนนรวมยอดเยี่ยม การแข่งขันเทควันโด รายการอีสานพรีเมียร์ลีก สนามที่ 5 ที่จังหวัดเลย 3. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอล มหกรรมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนสร้างเศรษฐกิจแห่งชาติ SAT Football Thailand Championship 2024 ณ สนามสมโภช 700 ปี 4. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเทควันโด รายการอีสานพรีเมียร์ลีก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สนามที่ 1 ประเภทสปีดคิก และรองชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทการต่อสู้ รุ่นอายุ 9-10 ปีชาย 5. รางวัลชนะเลิศ และนักกีฬายอดเยี่ยม การแข่งขันเทควันโด หนองคายแชมเปี้ยนชิพ ประเภทสปีดคิก รุ่นอายุ 9-10 ปีชาย 6. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเทควันโด ชิงชนะเลิศจังหวัดหนองบัวลำพู ประจำปีงบประมาณ 2567 ทั้งประเภทชายและประเภทหญิง รุ่นอายุ 7-8 ปี ผลการดำเนินงานด้านประสบการณ์วิชาชีพ โรงเรียนประสบผลสำเร็จดังนี้ 1. ผู้เรียนระดับมัธยมศึกษา ได้รับการอบรมปฏิบัติการ หลักสูตรบาริสต้า หลักสูตรม็อกเทล รวมทั้งมีผลิตภัณฑ์พริกทอด เพื่อจำหน่ายให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน 2. ผู้เรียนมีทักษะด้านเกม โดยสามารถเล่นเกมและเก็บไอเทมต่างๆ ในเลเวลที่สูงขึ้น และสามารถขายไอดีแก่เกมเมอร์คนอื่นได้ในราคาสูง มีรายได้ระหว่างเรียน จากความทุ่มเท ใส่ใจ และอุทิศตนของทีมงานครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนหนองบัววิทยายน ยังคงก้าวต่อไป เพื่อพัฒนาไปสู่หมุดหมายที่ตั้งไว้ ตามกลยุทธ์แห่งนวัตวิถีการพัฒนา ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก และความท้าทายในกระแสการแข่งขันอย่างไม่หยุดยั้ง ขอเป็นกำลังใจให้ครูและนักเรียน ก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรค เพื่อยกคุณภาพชีวิตของคนหนองบัวลำพู สู่อนาคตที่เป็นความหวังของประเทศชาติต่อไป